สบายดีป้าลุง
สบายดี วาสนาสบายดีก่อน สบายดีก่อน
สบายดีป้าลุง FC ทุกๆ ท่าน
เฮ็ดคืออาดูนี่ ไปละ
ย่านพ่อไปปะได้เรื่องของเรื่อง
สบายดีป้าลุง เห็น
อาทองมาดิดน้ำได้ปะนี่
สบายดี โอ้ เก่ง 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 ตบมือ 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 อีหล่าเพิ่นเก่ง
เก่งบ่
เยี่ยม เยี่ยม เยี่ยม
เก่งบ่
เยี่ยมนะ
เยี่ยม
เยี่ยม เยี่ยม อ่ะ เยี่ยมกัน เยี่ยมกัน เฮ้ย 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 อ่ะ งาม งาม งามดีเอ้ย มีแต่เห่าเนาะ เออ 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 เฮ้ย
มักกะเทอะนี่
ตอนแลงมันสิมางัวนะ เป็นหมู่ เป็นหมู่ งัวทั้งแบะ
ไป มาลงมา
เอาไปใช้นะ เฮ้ย
มาเลย มาเลย พาให้เด้อ เด้อ
เอาไปแม่ไป
ใส่ติดใส่แล้วฮะ ว่า เออ เห็นก็ก้อยก้อยเป็นนางเฮียงพอดิ
เอาไป
โอ้โห อามาดินมาไหม
ไป
ง่อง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  บอกใครง่องง่องนะฮะ
โอ้
เอากระปูนี่อ่ะ เอาไปอบกินกระปูนี่อ่ะ เอาปลาพวกนะ อ่ะ
หุ่นไหม
ไป ง่อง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  สบายดี
อาทองดินน้ำ
ง่อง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  เห่าเลย เอามันก่อนน้ำดี
บางทีมาบัดหลานนอน
เอามันก่อน
อาทองก็ได้
เออ ช่างช่างดาวชายหวน
พ่อ พ่อเมืองนะพ่อ จกขนมนะพ่อ เอาไหม
พ่อมึงดิดมึงนะ ฮะ พ่อมึงเกาะขึ้นนะฮะ หนีบมันได้ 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 หนีบมันได้
ไปเด้อ ไปบุญเด้อ
แม่ แม่ไปมาหน่อย อุ้ย
เสียงรถไฟนะ
ไปย่าง ไปย่างจ้าไป ย่างจ้าไป
ไปย่าง ย่างกับอาไป กินน้ำ
อ้าย กินน้ำบ่ เอ้ย กินน้ำเป็น นี่ นี่ อวย อวยนั่งนี่ลูกอ่ะ
เราลำนาแล้วเลยได้ หลายคนส่งมาลำซอยละ มาลำ เราจ้างบ่ จัก คุณแม่นเราจ้างหั่นแหละ
ติ๊กจะตึงตึงตึงจะ จะตึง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 จะหาร
มันเขียว
คนนี้ช่างก่อนเป็นนี่
มันเขียวแม่ง
เอ้า
กดต้น กดต้นคืออาทองยักษ์บาทนะ
ฮะ
เบิ่ง
มา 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 มันหยอก มันหยอก เอ๊ะ ได้นะ หา หา หาจะนั่งกะตีหาพวกน่ะ
อยู่แต่มุมนี่สักหน่อยป้าลุงก็เบื่อแล้วนี่
ฮะ เอามันแม่ เออ เออ
งงงง
มาพี่ มาพี่ อ่ะ ย่างมา ย่างมา ย่างมาลูก อ่ะ ย่าง ย่าง ย่าง
ย่างหาอาด้วย ย่างหาอาด้วย
มา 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 เออ อ่ะ เด เด เด
อยากย่างอยู่นะ
เอ๊ะ จึ๊ด จึ๊ด
อยากย่าง
จึ๊ด อุ้ย ตัวเรามีแต่ไปหาเตะหาเหยียบมัน อ่านเบิ่งแน่ บ่ได้อยู่ซื่อๆ หา
มักได้เวลาอีหยังโคลงโคงเคงนะ
เต้น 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 โยกใหญ่แท้เฮ้ย โยกใหญ่แท้ หันเหยียบตีนหมู่อีก
ยังห่วงนำพ่ออยู่ได้
ย่านพ่อไป
เออ ยังห่วงอยู่
โอ้ย เขาก็ไปอยู่แล้วเอ้ย
แนวอยู่ติ ปะบ่เลย ปะ
แล่น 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 นะพ่อนะ
ยังห่วงอยู่
แล่น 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 นี่แล่น แล่น แล่น อ่ะ ลูกพ่อ ลูกพ่อ เอามันก่อน คือย่านพ่อไปบ้านมึง เอามันก่อนมื้อนี้
เอ้ย ย่านพ่อไปปะ
เอามันก่อน เอามันก่อน เออ
ย่านพ่อเพิ่นไป
ไหว้ก้นขึ้นสิไปนั่ง สั่งกันแต่เพิ่นไหว้ก้นขึ้นนั่งนะ
เฮ็ดได้บัดนี้
ใช่บัดนี้
เฮ็ดได้บัดนี้
สิไปอยู่หั่นบ่บัดนี้
กินน้ำบ่ กินน้ำบ่ อ่ะ
นะ
น้ำกะยะ ไปกะย่านพ่อไป
ไปซะ
เอ้ย จะไปนั่นบ่ได้จักเมื่อยเด้ อันเต้นในรถนั่น
นี่มันดังดิ
ผู้เฮาเอาได้เมื่อย จนบ่ได้สาวก็จนบ่อยากไปนำแต่ละคน เมื่อยเด้
กินน้ำก่อนลูก จับเอา จับเอา เดี๋ยว
กินลูก กิน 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 กินดีๆ กินดีๆ เบิ่งแน่ มันเหี่ยนะ มันเหี่ยนะลูก อ่ะ ป้อนพ่อบุญไป ป้อนพ่อบุญไป ป้อนป้าป้าต่อไป เออ ป้อน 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 หาป้อนดีๆ
เอายัดเข้า
อ่ะ ป้อนป้าป้า ป้อนป้าป้า ป้าป้าอยากแยกนะ
เอาไหม
เจียน เจียนหาลูก ถ้ามันบ่ขึ้นเด้อ
บ่ขึ้นบ่จ้ะ
มา มา
แซ่บบ่
มา มา พ่อกินมาลูกมา
อันนี้ป้าอยากนั่นน่ะ มา มันแน่ มันย่อยอะลูก มันย่อยนะ
เหี่ยลูกมา
ป้อนพ่อไว้ ป้อนพ่อดู นาน กินเลยเฉย
ช่ำอยู่นี่ อยู่นอกนะมักแจนี่ ช่ำเข้าไปในน่ะโต๊ะแป้งกัน ใต้โต๊ะแป้งนะ
หมุนกันเลยอ่ะ เฮ็ดนั่งเขาบักเยอะ คือลิงนี่ คือลิงน้อยนี่ ฮัลโหล อ่ะ คือลิงน้อยนี่ได้ อันนี้อ่ะ ลิงน้อยให้ได้ อันนี้ ลิงว่านี่หรือบ่งนี่ ไปหาเพื่อนเนาะ หาเพื่อนเนาะ หาเพื่อนนะเหรอ ได้รับพลังงานเหรอ
<laughs> จิ๊ก จิ๊ก จิ๊ก
เพื่อนเหรอ จิ๊ก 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 อันนี้ผัดง่องง่องง่องว่ะ เมียเลย
ฮะ
ตัวหนีบผมบอล
เออ ผู้สาวเพิ่นหนีบผมนะ ไปวางมันโลด สิได้สระหมู่ใหม่นะสู้ว่ะ ฮ้อง ฮ้อง
ง่องง่องง่อง กัดคอมันก่อน
เป็นหมาเห่างัวให้อาทองเนาะ บัดนี้แหละ
ง่อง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  กัดคอมันก่อนเบิ่ง
เพราะว่ากันอุ้มเพิ่นลงไปไล่ตลอดเลยนะบัดนี้นะ หมามันเห่า
บ่ได้ย่านนะ โอ้ย เอา เอา พู้นขึ้นแล้ว พู้น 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 พู้น
ไปใช่ลูก
เพิ่นไหลทะลุลงมาเลย เอ้ย ยอดเลย ง่อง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  ไป ไป
ไป
เฮ็ดนี่ เฮ็ดนี่ เฮ็ดเด้อ นี่
สินอนกะมีแต่ของหลิ้นเพิ่นอยู่บ่อนนอน
มันก็ดีคือกัน สอนแนวใดได้แนวนั้นแหละ เพิ่น
จับย่างบ่
ง่อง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 นี่ ใส่ตัวนี้บ่ดัง
แมวเลยสะลูก แมวเด้ แมวเด้ เฮ็ดดู แล้วเอาไปจับกะปูของแท้บ่ หน้าตู้บ่
เอากล้ามมันออกแล้วไหล มันไหลจับเนาะ
แล้วก็เอาตัวอัน ตัวโค้งมันน่ะได้ออก ตีนแดงๆ มันน่ะ
ให้มันไล่จับเบิ่งนะ มันสิกล้าบ่เนาะ เพราะว่าลงไปเก็บกะปูว่า
สิไปย่าน ย่านคืออึ่งบ่ติ
บ่ โทรศัพท์ มันสิไปเล่น แดบหั้นกะแดบนี่ เอาไปอยู่
เอาพออันปวดหัวอยู่แล้ว มึงแบบเฮาย่านแบบกับพัดลมพัดหยังแล้ว
อ้าว ดุดเข้าไป อ้าว อ้าว
เออ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
อ้าว ป๊า
บ๊ายบาย
ไผอัน ลูกไผเห่าได้คือลูก ป้าจ่อยติ
บ๊ายบาย
พู้น ย่างก็เป็นแล้วพู้น เห่าก็ได้ ง่อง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 ว่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เอ้ย ไผเก่งคือวาสนานี่เนาะ วาสนาเนาะ เดี๋ยวมันก็เฮ็ดแอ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 ดนะ เพราะว่าไอ้ตูนกับไอ้โอเห่าคู่มื้อยังง่อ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 ง ก็ยังง่องง่องพู้น แล้วก็ยืนเฮ็ดอมเทือกอยู่พู้น
เอ้ย เพิ่น โอ้ย ฮู้ได้พ่อเอ้ย ผู้ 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 ผู้
ใช่ใช่ ป๊าป๊าไปใช่ละ ตี ตี ตีมัน ตีมัน เออ ตีมัน อ้าว อ้าว เฮ้ย
ไฮไฟกับอาทองเนี่ย เฮ็ดได้ไฮไฟนะโด
ไฮไฟ ไฮไฟ นี่ นี่ นี่
นี่ นี่ อาทองไฮไฟนะ
ไป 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 เฮ็ดได้
อันนี้
เออ เอาใหม่ ใหม่ ใหม่
ไฮไฟ ไฮไฟกับอาดู ไฮไฟดู ยืนโนด ฉันอยากยืนจ้ะ
ຂັບລົດໄປ
ສຳມະປິ
ເບິ່ງ ໂອ້ ບໍ່ຈັກສິປີນ ບໍ່ຈັກສິນະ ຖ້າໄດ້ເຈັບກະ ຖ້າໄດ້ໄຫ້ກະ ບໍ່ໄດ້ມື່ນຮອດຕາ.
ໂອ້ຍ
ຄຽດກະຄຽດ ຖ້າບໍ່ຕີມັນຢູ່ຫັ້ນ.
ຊ່ຳໄດ້ເຈັບມັນກະຄຽດຄືຫຍັງນີ້.
ຖ້າບໍ່ຕີມັນປົວກະມັນສິເຊົາຕິ. ອຸ້ຍ ເຮີ້ຍ
ໄປໃສ?
ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ ທາງມື່ນໄດ້ມື້ນີ້ ຂັບລົດນະ ຂັບດີໆເດີ້ ທາງມື່ນໄດ້.
ໂອ້ຍ
ອ້າວ ຍັງສິລອດ.
<laughs>
ໂອ້ຍ
ຜູ້ໄປເຂົ້າຂ້າງໃນ ໃຫ້ອາພາເຂົ້າໄປ.
ມາ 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 ອາເຂົ້າມາລູກມາ.
ເອີຍ
ອ້າວ ນັ້ນ ອອກບັດ
ຊ່າງເລີຍວ່າເດ້.
ມາ ອາຫອມ ອາຈຸບແນ່ ມາ ຈຸບແນ່.
ໃຫ້ອາຈຸບແນ່.
ຈຸບແນ່.
ຮັກກັນ ຮັກກັນເນາະລູກ ຮັກກັນ ຮັກກັນເນາະ. ເຮີ້ຍ ໄປຮັກກັນ ຮັກກັນກັບອານະ.
ເຮັດຫຍັງ ເຮັດຫຍັງນະຮະ?
ອຸ້ຍ ອຸ້ຍ
ມາຮັກກັນນະ.
ຮັກກັນນະແມ່ ຮັກນະແມ່ ເຮັດໄດ້ລູກ ຮັກກັນ ຮັກກັນນະ.
ໂອ້ຍ
ບັດກາຕູນ ບັດຮູ້ຈັກເດ້.
ມາຮັກກັນນະລູກນະ ຮັກກັນ ຮັກກັນ. ຫອມແນ່ ຫອມແນ່ ຈຸບແນ່ ຈຸບແນ່ ແຊ່
ໃຫ້ອາຫອມແນ່.
ຈຸບແນ່. ຮັກກັນ ຮັກກັນລູກ ຮັກກັນ ຮັກກັນ ຮັກກັນນີ້ ຮັກກັນ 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 ຮັກກາຕູນ ກາຕູນ ກາຕູນນີ້ ຮັກກັນລູກ ຮັກກັນ. ໂອ້ຍ ຊິຕີບໍ່ຊະ ວ່າຮັກກັນ ຮັກກັນ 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 ຮັກກັນນະ ຮັກກັນ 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 ມາຈຸບແນ່ ຈຸບ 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 ຈຸບ.
ໃຫ້ອາຫອມແນ່.
ມາ
ຫ້ອງ ຫ້ອງນະ ຕິອາເຮັດເປັນຄືກັນແນ່.
ເຮີ້ຍ ງັ່ງ ງັ່ງ ງັ່ງເຫລອ? ຄ້ອງໃສ່ຄໍໄວ້ລູກ ຄ້ອງໃສ່ຄໍໄວ້. ຈະຕິ ຄ້ອງໃສ່ຄໍໄວ້ ຄ້ອງໃສ່ຄໍ.
ເອີ
ອາຈະ ອາຈະ.
ອຸ້ຍ ຫາບໍ່ເຫັນແລ້ວ ຫາບໍ່ເห็ນແລ້ວ.
ຈະເລີຍ ອາຈະກັນລູກ. ເຮີ້ຍ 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 ອາຈະ ເອີຍ ເກັ່ງ
ນີ້ໄປຫຼິ້ນນຳອາທອງໄປ ເຮືອນເອື້ອຍບິວມີຂອງຫຼິ້ນຫຼາຍເດ້.
ອາຈະ
ໄປຫຼິ້ນສະໄລເດີໄປ.
ເອົາລູກ ເຮັດສະໄລເດີບໍ່ ແຍ່ງກັບເອື້ອຍບິວບໍ່ ເທຂອງຫຼິ້ນຫັ້ນແຫຼະ ພໍດີແກັດໜຶ່ງ.
ນີ້ຢູ່ກັບແມ່ກັບນ້າພາຍ ບໍ່ມີໝູ່ເດັກນ້ອຍ ບໍ່ມີໝູ່ເດັກນ້ອຍກະມັກໄດ້.
ມັກແລ້ວເນາະ.
ມັກໄດ້ເດັກນ້ອຍນະ.
ຢາກນະ ເຫັນຕະຄລິບນີ້.
ເອີ ເຫັນອ້າຍທິດມື້ວານນີ້ກະ
ຕິດດອງໃຊ່
ຕິດ ຕິດ ຫາກອ້າຍທິດກະເພິ່ນກະພໍເພິ່ນ ເພິ່ນໃຫຍ່ລະ ຢາກຫຼິ້ນ.
ຫຼິ້ນໄດ້ຂະໜາດຈະມີໄຫວ.
บิวกับอันน้ำผิงญาดกันไล่แน่ เออ ลุย เอ้ย อีเฒ่าเอ้ย ใส่เสื้อนะ เออ เออ ง่องๆ มาแล้ว เออ
ສຽງຫຍັງນະ?
ເອີ
ຕຶດໆໆ ອັນນະ ບໍ່ແມ່ນງ່ອງໆ ອັນນະ.
ງ່ອງໆໆ ໂອ້ດິ ຕຶດໆໆໆ ຮ້ອງໝາ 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 ຮ້ອງໝາກ່ອນ. ຫຍັງ ສົນໃຈຕົວນີ້ ສົນໃຈອັນນີ້ ງ່ອງໆໆໆໆ. ເອີຍ ໃສ່ຊຸດນະ ຈະແມ່ນເຂົ້າກັບຄົນດີ.
ເສື້ອມັນບໍ່ໄດ້ຮ້ອນດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນເປັນເສື້ອແບບແພ ມັນແຟຊັ່ນເລັກນ້ອຍຫັ້ນນະ ມັນບໍ່ແມ່ນແບບເສື້ອແຟຊັ່ນໜາດອກ. ເສື້ອໜາໆ ป้าจ่อยບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍຊື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນອກຈາກຊຸດນອນ.
ເພິ່ນຊິໄປນັ້ນຕິ.
ເອີ ອາທອງຊື້ມາໃຫ້ກໍມີແຕ່ແພອ່ອນໆ ແບບນິ້ມໆ ເຮົາກັບເບິ່ງກັບເດັກນ້ອຍຫັ້ນນະ.
ອັນໃດມັນຊິເຂົ້າ.
ແມ່ນ.
ອັນໃດມັນຊິໃສ່ໄດ້ສະບາຍ.
ຊຸດເອື້ອຍພິງອັນຕົວທອງຊື້ໃຫ້ນັ້ນກໍໜ້າຮັກແລ້ວ.
ຈະແມ່ນຄືດີ.
ໃສ່ອະຄື
ມັນໃສ່ໃນຊຸດນັ້ນແຫຼະ. ສະຫຼັບກັນຢູ່
ຄືກັບເອື້ອຍພິງໄງ.
ແບບເພິ່ນໃສ່ຄືເດ້ ອັນຈັບຕົວໃດມາກໍຊິໃສ່ແດ່ນະ ແມ່ເພິ່ນເວົ້ານະ.
ເດັກນ້ອຍໃສ່ຄືວ່າໃສ່ຊື້ໃຫ້ກໍຄືວ່າ
ມັນມັກເດ້. ສະໄຕມັນ ແຕ່ວ່າສະໄຕນາງວິວເພິ່ນເປັນກະໂປງ ເພິ່ນພັດບໍ່ ໂຫ ນາງວິວ ນາງພິງເພິ່ນສະໄຕ
ນີ້ກະໂປງມັນຍັງບໍ່ໄດ້ນີ້ ຍັງຍ່າງຍາກ ນັ່ງຍາກ.
ສະໄຕເພິ່ນເດັກກິ່ງອັນນີ້
ເດັກກິ່ງອັນນີ້ນະ
ເດັກກິ່ງກັບເສື້ອແບບເຊັກຊີເພິ່ນ
<laughs>
ເຂົ້າຄັກເປັນຫຍັງ.
ຢ່າພວດອາຍດຸ ລະວັງໄດ້ອ້ວນເດ້.
ຊິຕີແຂ້ວອັນນີ້.
ເອີ ທຸບໃຫ້ອາບໍ່ <laughs> ບໍ່ເຂົ້າຈັກເທື່ອບໍ່?
ບ້າ ເພິ່ນວ່າ ບ້າບໍ່ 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 ຮະ ບ້າບໍ່ ຮະ.
ຄາວດຽວໜຶ່ງຕິ ຊິຮອດປີແຫຼະ ເຖິງວ່າບໍ່ເຫິງເດ້ນີ້.
ປີ
ວ່າລ້ຽງເມື່ອຍຢູ່ຫາກ ກໍຄືວ່າແປັບດຽວໜຶ່ງເນາະ.
ມີຄວາມສຸກບໍ່ເນາະ.
ເມື່ອຍກໍເມື່ອຍແບບເຮົາມີຄວາມສຸກຫັ້ນນະ. ບັດມັນນອນເຫິງ ມັນຢາກປຸກໃຫ້ມັນຕື່ນນະ. <laughs> ຄືນອນເຫິງແທ້ບໍ່ແຫຼະ. ໃສ່ພໍ່ໂຕໄປແລ້ວວ່າ ຄືສຽງລົດງຽບເລີຍວ່າ.
ທາງງັດ
ອ່ະ ເຕັ້ນເດີ ເຕັ້ນເດີ
ເດີນາງເດີ ເດີ ເດີ ເດີນາງເດີ.
ອ່ະ ເຕັ້ນເມລອນເດີ ເມລອນເດີ. ເຮັດໄດ້ ເຮັດໄດ້
ໄອລອນ ໄອລອນເດີ ເດີ ສາລະວັນຖອຍຫຼັງ ຊິເອົາ
ຊິເອົາອອກໄອ້ອ້ວນເລີຍນະ ມັນເກະກະເພິ່ນຍ່າງໄປຈ້ະ.
ໄອລອນ ໄອລອນ ໄອລອນເລີຍ ມາ ມາເອົາ ໃຫ້ມາເອົາ ໃຫ້ເອົາ ໃຫ້ເພິ່ນນະ.
เอาออก เอาออก เนาะ เกะกะเนาะ เอา เอา บัดนี้ออกก็บ่ได้บัดนี้ เอา เอา เขาสิไปป้าเฮ็ดได้บัดนี้ เอา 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 ฮ้องมา เอา ฮ้องมา
เอา บัดนี้ เอา
เอา ฮ้อง เอา ฮ้อง เอา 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 บัดนี้ เอา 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 บัดนี้ เอา เอา บัดนี้ เอา
เฮ็ดได้บัดนี้ เอา
เอา เขาก็สิไปป้าบัดนี้ ออกก็ออกบ่ได้บัดนี้ เอา มันสิถีบกันบัดนี้ จกก้นมันบัดนี้ เอา มันสิถีบกันบ่ หือ หือ สิถีบกันบ่ เบิ่ง หือ
ปาดเอ้ย
เอา เอา
เอา เอา เต้นบ่บัดนี้ เต้นท่าพ่อบ่
ฮ้องป๊าป๊าก่อน ฮ้องป๊าป๊าก่อน ฮ้องป๊าป๊า ป๊าป๊าก่อน เชิงนี่ เอา เอา เบิ่งสิกัดตีนมันก็ถีบออกมายัง หึ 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 ฮ้องเลย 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 ฮ้องเลยลูก ฮ้องเลย
ฮ้องเลยไหม ป๊า ฮ้องเลยไหม ฉันอยากไปนะ
หยัง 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 กินมือมันก่อน นี่ทางนั่นทางนี้เนาะ ฮ้องป๊าป๊าก่อน เออ งองๆ นั่นแหละ เออ
เออ
ฮ้องรถงองๆ นะ เออ เออ งองงองงอง
บอกสิ ป๊าป๊ามาพี้ มาพี้สิ เฮ็ดจังซี่ เฮ็ดจังซี่ โบกสิ มา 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 มาสิ ไป
ได้ลูก
โบกเอาลูก เออ เออ มา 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 เออ
ไป ได้ ได้ ไป เออ งองงองนั่นแหละ
สิ สิ บอกสิ มาสิ มาพี้ มาพี้ เจ้า
มาพี้สิ
โบกเอาลูก
ไป
เฮ็ดคืออาเลยนะ
มาพี้ โอ้ย เห็นปัดเอาอีก มาพี้ มาพี้เนาะ เห็นจับเพิ่นกินนี่นะ เห็นปัดเอาอีกไง มาพี้ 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 สิ มาพี้ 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 มาพี้สิ มา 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 มาพี้ มาพี้ มาพี้สิ
นี่ นี่ นะ มาแล้วนะ มาแล้ว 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 มาแล้ว
เที่ยงไปเลย บ่ไปแล้ว
เที่ยงยังบ่ออกจากบ้านอยู่ติ
อ้าว นี่เฮ้ย เลิศกอดได้แล้วกะ
อุ้มแน่พ่อเอ้ย พอมีแฮง จักเฮ็ดจังใด ยันตัวใดก็บ่ออกแล้ว
สิออกเลย
มึงแน่สิออก
หันออกทางข้างนี่อย่างติ
โอ้ย
ให้หอมได้เวลาอยากไปนำนี่ เวลาธรรมดาเว้ย จ้างบ่ให้หอม ตั้งแต่อาบน้ำใส่ชุดนอนแล้วล่ะ จ้างก็บ่ได้ดมแล้วดอก
เอ้ย เอาไว้
ฮะ บ่ไปบ่
เจ้าลิ้นเจ้ย
เอา เบิ่ง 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 เบิ่ง
เฮ็ดบาดนี้
ได้ออกแล้วสิ
ได้ออกแล้ว ไปไสบาดนี้
ได้ออกจากกรงเฮ็ดได้มัน ไอรอน ไอรอน ไอรอนเลยอ่ะ นี่ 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 ไอรอน ไอรอนเลยอ่ะ ມາຄົນນີ້ ມາຄົນນີ້ ຖ່ານເບິດແລ້ວ.
ຖ່ານເບິດແລ້ວ. ເດ້ ມັນຄ້າງ ສະແດງວ່າມັນຄ້າງ. ເປີດມື້ເຊົ້ານີ້ມັນບໍ່ດັງ. ຍັງຢ້ານບໍ່? ເອົ້າ ປາປາໄປແລ້ວບາດນີ້ ໃຫ້ກະເປົາແລ້ວບາດນີ້.
ຊື້ຖ່ານມາໃສ່ໂລດ.
ຊື້ມาແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້ໃສ່ ພໍ່ບຸນຊື້ມາໃຫ້.
ເບິ່ງແນ່ ຄືເຈົ້າເລີຍໄປນີ້ນະ ກະດຶກກະດັກກະດຶກກະດັກຄືກັນນະ. ເອີ ມຶງຕາຍບາດນີ້ ຈັບຫາງຟວດໂລດບາດ.
ມຸ້ງແມ່ຈ່ອຍເອົາໃສ່ ບໍ່ໃຫ້ອັນຂອງຫຼິ້ນອອກ ກະດຶງອອກຈົນເບິດ.
ຫານ້ຳເຈົ້າໃໝ່ເລີຍ.
ຮະ?
ຫານ້ຳເຈົ້າໃໝ່.
ນ້ຳເຈົ້າໃໝ່ແຫຼະ ອ້ວນເລີຍ.
ນ້ຳເຈົ້າໃໝ່.
ຊື້ຢູ່ອັນຄ້າຍທະຫານ.
ອໍ ພໍ່ຕູ້ມີແຕ່ວ່າເອົາຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ.
ຄ້າຍທະຫານໄດ໋. ລາວວ່າແຊບ ແຊບຢູ່ບໍ່?
ເອີ ປາໄປແລ້ວ ເຫັນໄດ້ບໍ່ນີ້?
ບໍ່ເຊີນນະ.
ອ້າວ ນີ້ ສຸກມາໂລດເຮີ້ຍ.
ເອົາມັນຂຶ້ນນະແມ່ລູກ.
ມາລົມແມ່ລູກ.
ເອົາແມ່ ມັນຮ້ອງຈິກໆໆຢູ່ນະ. ເອົາ ມັນຊິກັດກ່ອນ ເອົາມັນນີ້
ເອົາໄປໂລດ ໄປ ໄປໂລດ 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 ໄປໂລດ. ບຶ້ງ ບຶ້ງ ເອົາກັນໄປດິ. ມາ ມາ ຍັງຫວງຫຼິ້ນຢູ່. ດຽວໄປ ໄປ.
ມັນກັດບໍ່ລູກບໍ່?
ຢ້ານກັດບໍ່? ເອົາຫາດຽວເວີຍ.
ໄປແລ້ວ ໂຕບໍ່ສົນລາວເນາະ ລາວໄປ. ເອົາແນ່
ເອີຍ
ເອົາໄປນະ ແປງແຂ້ວ ເອີ ແປງ
ໄປໂລດມື້ນີ້ ບໍ່ສົນໃຈເຈົ້າດອກມື້ນີ້.
ເອົ້າ ບັດນີ້ຈັບຫາງຟາດແລ້ວບັດນີ້ ເອົ້າ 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 ໂອ້ ມັນຫົວປຸ່ມຊິປິດ ປ້າຈ້ອຍ.
ຈັບຮອດປຸ່ມປິດຕິ.
ເອີ ມັນໄງ ຈັບອອກມາກີ້ນີ້ ມັນກິນກ່ອນ.
ນັ້ນ ປາໄປແລ້ວບາດນີ້.
ຈັບຫາງ.
ໂອເຄ ສາວແມ່ຈ້ອຍກໍຊິຈົບຄລິບກ່ອນນະ ໃຫ້ເພິ່ນຫຼິ້ນກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຂອບຄຸນຂອບຄຸນຫຼາຍໆເດີປ້າລຸງເອີຍ. ໄປແລ້ວ ກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ ທຸຈ້າລູກຫຼ້າ. ຈຳບໍ່ ບາດເພິ່ນບໍ່ຢາກເຮັດນັ້ນ ບອກແນວໃດກໍບໍ່ເຮັດ.
ສະບາຍດີ.